ไอจีอะแม้แต่คนดังที่มีแฟนแล้วหรือพิธีกรชื่อดังมีลูกมีเมียแล้ว ยัง DM มาหาเบียร์ กดหัวใจให้ แล้วเบียร์ถามหน่อยสิเบียร์ผิดอะไร
หนุ่มกรรชัยรับแล้วเคย DM หาเบียร์เดอะวอยซ์ลั่นสาบานไม่มีเรื่องชู้สาว กรณีที่เพจดังออกมาเปิดโปงเรื่องราวของนักร้องสาวเบียร์เดอะวอยซ์เมาส์ฉ่ำกรณีมีความสัมพันธ์รักสามเศร้ากับเชฟหนุ่มที่มีคนรักอยู่แล้ว ถึงขั้นกล่าวหาว่าแอบแซบภายในงานปาร์ตี้ของสาวคนดังกล่าว โดยล่าสุดค่ะวันที่ 4 มกราคม 2567 เบียร์เดอะวอยซ์ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงทุกประเด็น และยอมรับว่ามีการจุ๊บกันจริง แต่ไม่ได้เกินเลย และขอโทษไปแล้ว พร้อมกับออกห่างกับทุกคน แล้วเธอก็ยังทิ้งท้ายประโยคแซ่บๆไว้อีกว่า ต่อให้ไม่มีเบียร์ผู้ชายเขาก็ไม่กลับไปเอาค่ะทั้งนี้ค่ะเบียร์ได้ทิ้งระเบิดลูกใหญ่เอาไว้ว่าดาราคนดังพิธีกรที่มีลูกมีเมียยัง DM มาหาเบียร์มากดหัวใจให้โลกความจริงเป็นแบบนี้แล้วเบียร์ผิดอะไรและหลังจากที่ประโยคนี้เผยแพร่ออกไปค่ะหลายคนต่างพุ่งเป้าพิธีกรคนดังว่าเป็นใครกันแน่ต่อมาเบียร์ได้โพสต์ข้อความทาง Facebook เป็น DM ปริศนาที่พูดไว้ในไลฟ์เป็นข้อความว่าน่ารักมากค่ะและเบียร์ก็ได้ระบุแคปชั่นอีกว่าเลิกมาสนใจเบียร์เถอะเอาเวลาไปสนใจ DM แฟนตัวเองดีกว่านะคะของใครน่า จนต่อมาหนุ่มกรรชัยได้โพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าอ้าวไปไงมาไงมาคิดถึงกูละเนี่ยล่าสุดค่ะในรายการคุยข่าวนอกจอของสรยุทธได้โฟนอินถามเรื่องนี้กับหนุ่มกรรชัยอีกครั้งโดยหนุ่มระบุว่าเห็นข่าวถึงกับขนหัวลุกในใจคิดว่ากูอีกแล้วหรอโดยหนุ่มกรรชัยยอมรับว่าเคยมีการพูดคุยกันแต่ไม่มีเรื่องชู้สาวและยอมรับว่า DM หาเบียร์จริงพูดคุยกันในเรื่องของงานสาบานไม่เคยพูดคุยในเรื่องของชู้สาวส่วน DM ที่เบียร์แชร์บอกว่าน่ารักตัวเองไม่แน่ใจขอกลับไปดูก่อนแต่จะบอกในรายการโหนกระแส อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะขอบคุณค่ะ